Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถ้าเราซื้อมาเล่นเกมจะเป็นอย่างไร ความร้อนจัดการได้ดีหรือเปล่า เล่นเกมได้ลื่นหรือเปล่า แล้วการจับถือเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมารีวิวกันครับ และนอกเหนือจากการรีวิวเล่นเกมด้วย เอส ยี่สิบสาม Ultra แล้วเนี่ยนะครับ เรามีคู่แข่งโดยตรงอย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max มาเป็นตัวเปรียบเทียบด้วยสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ เพื่อนๆทุกคนทราบกันดีว่าเป็นมือถือรุ่นที่ท็อปที่สุดของ Samsung ในตอนนี้นะครับ มาพร้อมกับสเปคสุดแรงอย่าง Snapdragon แปด Gen สอง for Galaxy นะครับ มีคำว่า for Galaxy ด้วยแปลว่า Samsung นะครับไปพัฒนาชิปตัวนี้นะครับร่วมกับทาง Qualcomm มานะครับให้มันสามารถทำงานบนสมาร์ทโฟนของ Galaxy ได้ดีที่สุดนะครับ เรียกได้ว่าชิปตัวนี้เป็นชิปเซตที่แรงที่สุดใน Snapdragon ทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบสาม ณ ช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเพื่อนๆซื้อรุ่นนี้ไปรับรองว่าได้ชิปที่ดีที่สุดในท้องตลาดอย่างแน่นอนนะครับ แรมเนี่ยเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ ด้วย ก็มีตัวเลือกทั้ง แปด กิกะไบต์ แล้วก็ สิบสอง กิกะไบต์ นะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยเอาจริงๆไม่ว่าจะเป็น แรม แปด แรม สิบสอง เนี่ยเล่นเกมได้สบายๆทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่พูดถึงว่าความลื่นในการเล่นเกมเล่นเกมนั้นได้ไหมเกมนี้ได้ไหม เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ณ วันนี้เนี่ยเพื่อนๆซื้อไปนะครับ เกมใน Google Play Store เนี่ยกดเข้าไปดูเลย เล่นได้ทุกเกมนะครับ แบบปรับสุดทุกเกมด้วยนะครับ แล้วก็เล่นได้ลื่นด้วย แต่ที่เราจะมาพูดคือเราจะมาคุยกันเรื่องประสบการณ์เล่นเกมด้วยสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ เพราะว่า Samsung เนี่ยนอกจากเขาจะใส่สเปคที่ดีที่สุดแล้ว เขามีการปรับดีไซน์เรื่องของการจับถือตัวเครื่องนะครับ มีในเรื่องของการแสดงผลหน้าจอต่างๆ ให้มันเหมาะกับการเล่นเกมมากขึ้น พร้อมกับมีตัวช่วยนะครับ อย่างตัว Game Launcher นะครับ โดย Game Launcher เองก็จะมีฟีเจอร์อย่างตัว Game Booster เข้ามาช่วยด้วยในการเล่นเกม support การเล่นเกมต่างๆ มันจะเป็นปิดการแจ้งเตือนต่างๆ มีในเรื่องของการปรับประสิทธิภาพของตัวเครื่องให้มันเหมาะสมการเล่นเกมมากขึ้น รวมถึงฟีเจอร์ที่ออกแบบมาสำหรับการชาร์จไปเล่นไปนะครับ นี่อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ไฮไลท์เด็ดเลยของ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ วันนี้เราก็จะมาทดสอบกันทีละประเด็น แล้วก็เปรียบเทียบกับตัว iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เรียกว่าเป็น คู่ชกที่สมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะครับสำหรับ สอง แบรนด์นี้นะครับ หลายคนที่เล็ง เอส ยี่สิบสาม Ultra ก็มี iPhone สิบสี่ Pro Max เป็นตัวเลือกในใจนะครับเนี่ยก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าเรื่องของการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์นะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยถ้าเกิดดูเผินๆนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยมันก็เหมือนตัวก่อนหน้าอย่าง เอส ยี่สิบสอง Ultra เลยนี่นะความจริงมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยคือเรื่องของตัวขอบ ขอบโค้งของหน้าจอเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นมือถือแบบ Luxury เป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยก็จะชอบทำมือถือจอโค้งกัน ซึ่งมือถือจอโค้งเนี่ยพอใช้งานไปก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตรงขอบตรงโค้งของมันเนี่ยมันสูญเสียพื้นที่การใช้งานนะ บางทีมันทำให้เกิดการ touch ลั่นได้ด้วยนะครับ ซึ่ง เอส ยี่สิบสาม Ultra เขามีการทำขอบโค้งแบบใหม่นะครับ เป็นแบบ New Age ถ้าเกิดดูดีๆ สังเกตดีๆ เวลาเพื่อนๆไปลองเล่นที่ช็อปก็ได้นะครับ ลองสังเกตเครื่องมันดีๆ คือจอมันจะพอมาถึงสุดขอบปุ๊บมันจะหักลงมาเลยนะครับ ให้ความโค้งแบบในระดับที่เออเราถือเรารู้สึกว่าเออเป็นมือถือจอโค้งมันก็ดูสวยดี ในขณะเดียวกันพื้นที่ในการสัมผัสเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับจากด้านข้าง เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทัชจะลั่นเนี่ยมันน้อยลง มากๆเลยนะ โอกาสที่การ touch screen แล้วมันจะลั่นตรงขอบเนี่ยน้อยลงมากๆ แล้วก็เรียกได้ว่าผมทดสอบเล่นเกมมานะครับ ก็แทบไม่มีผลต่อการเล่นเกมเท่าไหร่ละเหมือนกับรุ่นที่มันจอโค้งกว่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าตรงนี้ทำดีไซน์ออกมาได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงดีไซน์ด้านหลังเนี่ยที่มีการโค้งเล็กน้อยให้มันรับกับมือนะครับ รวมถึงตัวขอบตัวเครื่องเองที่เรียกได้ว่าขอบไม่คมเลยนะครับ เป็นขอบที่จับถือแล้วแบบมันสบายมือนะครับ เวลาเราจับถือเครื่องนานๆ คือด้วยความที่เราเล่นเกมเราจะถือเครื่องแนวนอนแบบนี้ถูกไหมนี่แบบนี้ ถือเครื่องแนวนอนเนี่ย ถ้าเกิดมือถือที่ขอบมันคมเกินไป หรือว่าบางทีขอบมันค่อนข้างแบบรับคมมาไม่ดี หรือว่าขอบมันมีความเหลี่ยมมากไปเนี่ย พอเพื่อนๆถือเครื่องนานๆนะครับ เราจะเกิดอาการที่ว่านิ้วเราตรงนี้มันจะเป็นรอยบุ๋มเข้าไปเลย เพราะว่ามัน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 มีการกดนานเวลาเราถือเครื่องเล่นเกมเราจะจับเครื่องค่อนข้างแน่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสบายในการเล่นเกม ซึ่ง ถ้าเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับที่ขอบมันเป็นแบบเหลี่ยมแบบเนี้ย เวลาที่ถือเครื่องไปนานๆนะครับ แล้วเราแบบเล่นยิ่งเล่นเกมนานๆเข้าไปเนี่ยนะครับ มันจะเริ่มมีรอยขึ้นที่นิ้วมือสองข้างก็มันจะส่งผลต่อความสบายในการเล่นเกมต่อเนื่องระยะยาวมากกว่า รวมถึงเรื่องของการกระจายน้ำหนักนะครับ เอาจริงๆเนี่ยทั้งสองเครื่องน้ำหนักมันถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วกัน แต่ว่าเนี่ยเบากว่าอยู่แล้ว ซึ่งมีผลต่อการเล่นเกมประมาณนึงนะครับ เวลาถือเครื่องเล่นนานๆ กรณีที่แบบเราเล่นเกมเป็นชั่วโมงแล้วกัน เล่นเกมเป็นชั่วโมงเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าใช้ เอ ยี่สิบสาม Ultra มันจับถือตัวเครื่องได้สบายมือกว่านะครับ มันเบากว่า balance มันก็จัดการได้ดีไม่แพ้พวก iPhone สิบสี่ Pro Max เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถามว่าเล่นเกมนานๆเล่นได้ไหมเล่นได้ แต่ว่ามันก็เกิดอาการแบบว่าเกิดอาการล้าที่มือเราง่ายมากกว่านั่นเองนะครับ เรื่องของการดีไซน์สองสองเครื่องก็ประมาณนี้ ส่วนเรื่องของตัวขนาดหน้าจอนะครับ เอาจริงๆก็ ถือว่าเป็นจอขนาดใกล้เคียงกันแหละ เอ ยี่สิบสาม Ultra จอใหญ่กว่า แต่ถามผมอะ ใหญ่กว่ามันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะให้ประสบการณ์เล่นเกมที่มันมากกว่าจนแบบโอ้โหเป็นหนึ่งในการตัด choice ขนาดนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันก็แสดงผลได้พอๆกันนะครับ อาจจะมีเรื่องของตัว notch screen ข้างบนนะครับ ซึ่ง เอ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยเขามีแค่ตัวกล้องบนจอ Infinity O เนี่ยมันรบกวนสายตาน้อยกว่า Dynamic Island ของ iPhone สิบสี่ Pro Max อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของ เอ ยี่สิบสาม Ultra ไปนะครับ ส่วนในเรื่องของอัตรา refresh หน้าจอนะครับทั้งสองรุ่นนี้อัตรา refresh หน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าเกมส่วนใหญ่เนี่ย เวลาที่มันทำออกมานะครับ เต็มที่ frame rate มันจะคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรม บางเกมก็ขึ้นไปได้ เก้าสิบ เฟรมนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้เล่นได้เหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนี้ก็มีเกมรองรับน้อยมากๆ จะมีก็อยู่เกมเดียวนะครับ ก็คืออย่าง อาร์ โอ วี ในการอัปเดตล่าสุดมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นบน iPhone สิบสี่ Pro Max สามารถปรับ frame rate ได้สูงสุดในระดับสูงมากเนี่ยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ส่วน Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสาม Ultra ปรับได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ เฟรม อย่างไรก็ตามผมทดสอบเล่นมาแล้ว อาร์ โอ วี นะครับ เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบนจอของ iPhone สิบสี่ Pro Max เทียบกับ หกสิบ เฟรม ส่วนตัวผมเองนะอันนี้ส่วนผมเองนะ เห็นความแตกต่างไม่ได้มากนัก แถมที่สำคัญคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบน iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ย ความร้อนขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ frame rate ตกแบบว่ายังเห็นได้ชัดเลยล่ะ เรียกว่า เวลาผมเองอ่ะเวลาเล่น อาร์ โอ วี ด้วย iPhone สิบสี่ Pro Max ก็ปรับแค่ หกสิบ เฟรมก็น่าจะเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของการ optimize เกมมาผมคิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมสำหรับการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟน ส่วนตัวผมนะ ด้วยความที่จอมันเล็กเนี่ยมันเห็นความแตกต่าง หนึ่ง ความแตกต่างมันเห็นได้น้อยนะครับ สอง คือมันกินสเปคเครื่องค่อนข้างมากนะครับ แต่ทั้ง สอง รุ่นนี้ถ้าเกิดเกมไหนปล่อยให้เปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมแล้ว frame rate สูงกว่า หกสิบ ได้ ทั้ง สอง รุ่นนี้เล่นได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ ในเรื่องของประสบการณ์เล่นเกมเนี่ยนะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra นอกจากดีไซน์จะค่อนข้างโอเคกับการเล่นเกมแล้วนะครับ สเปคแรงแล้ว อีกตัวหนึ่งก็คือ Game Launcher นะ Game Launcher เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคลังเกมแล้วกันเวลาที่เพื่อนๆโหลดเกมเข้ามานะครับ มันก็จะจับมายัดไว้ใน Game Launcher ทีเดียวก็ดูให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ ก็วิธีการก็เข้ามาที่ Game Launcher แต่ไฮไลท์จริงๆของ Game Launcher คือมันจะมีฟีเจอร์อย่างตัว Game Booster แล้วก็ Game Plugin เข้ามา อันนี้มันจะเหมือนกับว่าเหมือนเพื่อนๆเนี่ยซื้อมือถือเรือธงรุ่นนี้ไปได้ฟีเจอร์ประมาณพวกมือถือ gaming เลยนะครับ Game Booster เองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการระหว่างการเล่นเกม เช่นป้องกันการแจ้งเตือนต่างๆ สามารถบล็อกได้นะครับ มีการ ให้ความสำคัญในเรื่องของการเล่นเกม เรื่องของการในเรื่องของตัว network ครับ boost ให้ network มันมีความเสถียรความนิ่งมากขึ้นในการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ย frame rate ก็จะไม่ตกนะครับ ไม่มีการกระตุกกระตุกน้อยลงแล้วกันนะครับ รวมถึง มันก็จะมีตัวช่วยอย่างพวกเกม Optimization นะครับ รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Bypass Battery ที่ช่วงที่เขาเปิดตัวใหม่ๆมาทุกคนค่อนข้างฮือฮาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า Bypass Battery ทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบให้ดูด้วยว่าเปิดไม่เปิดแตกต่างกันไหมนะครับ ถัดไปจาก Game Booster เนี่ย มันจะมีตัว Game Plugin นะครับที่เป็นเหมือนกับว่าเราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้จาก Galaxy Store นะครับ จริงๆเข้ามาหน้านี้แล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ Game Plugin เนี่ยที่ผมเลือกใช้งานมาจะมีอย่างพวก เอ็ม เอส Assist นะครับเป็นช่วยในเรื่องของการยิงในเกมที่ต้องใช้การยิงอย่างเช่นพวก พับจี อย่างเงี้ยพวก Free Fire นะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ มีตัว Game Booster Plus นะครับช่วยในเรื่องของการปรับแต่งประสิทธิภาพสำหรับเกมเมอร์นะครับ มีเรื่องของตัว Game Clock นะครับใช้สำหรับเวลาที่เกมมันต้องมีการ รอเวลานะครับ แล้วก็ใช้ฟีเจอร์ตัวนี้ได้นะครับ สามารถ create ตัวไฟล์ zip ออกมาได้เหมือนกันนะครับผ่านตัว zip Creator นะครับ มีตัว Performance C นะครับช่วยในเรื่องของประสิทธิภาพของระบบนะครับ สามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวอย่าง Priority Mode นะครับ Priority Mode เนี่ย มันจะช่วยให้เวลาเล่นเกมเนี่ยหนึ่งคืออย่างที่บอกไปนะครับ การแจ้งเตือนไม่เข้านะครับสองคือ เรื่องของ ซี พี ยู นะครับ เรื่องของ จี พี ยู ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เรื่อง Network ทำงานเต็มประสิทธิภาพ จับสัญญาณได้ทั้ง ห้าจี ทั้ง Wi-Fi สลับกันไปเพื่อให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ยต่อเนื่องมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็สามารถไปเพิ่มเติมได้ นอกจากนี้นะครับในหน้าของ Game Launcher เนี่ยเราสามารถดูรายละเอียดอื่นได้อีกนะครับอาจจะเป็นเกมนี้เราใช้เวลาเล่นไปทั้งหมดเท่าไหร่ มีรายละเอียดในการเล่นอย่างไรนะครับ รวมถึงเกม Notification นะครับเขาจะรวมมาอยู่ในหน้านี้โดยเฉพาะเลย เพื่อนๆก็สามารถกดเข้ามาดูได้ตรงนี้ได้ทีเดียวเลย เวลาที่เราเปิดแจ้งเตือนในเกมไว้นะครับนี่ก็ถือว่าสะดวกแล้วก็ไม่ทำให้หน้า home มันรกเลอะเทอะด้วยการแจ้งเตือนมันไม่เลอะเทอะด้วยนะครับมันถือว่า ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้ถัดมาเราจะมา ทดสอบเล่นเกมกันนะครับ ว่าในแต่ละเกมที่เราเล่นนี้ให้ประสิทธิภาพในการเล่นอย่างไรบน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra แล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max ด้วยนะครับ ว่าในเรื่องของการเล่นเกมลื่นเหมือนกันไหม ความร้อนมีเท่ากันหรือเปล่านะครับ ผม test ด้วยการอยู่ในห้องแอร์ เปิดแอร์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องทั้งสองเครื่องไม่ได้ใส่เคสเหมือนกันทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อเล่นเกมแล้วจะเป็นอย่างไรครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเวลาที่เราเข้ามาในเกมนะครับ นี่คือเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ patch ล่าสุดเลย เวลาเข้ามานะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูบริเวณแถบด้านบนนะครับ มันจะเปิดโหมดห้ามรบกวน แล้วก็ Game Booster เนี่ยทำงานในตัว Priority Mode นะครับ Priority Mode Turn On มันจะขึ้นเลยว่า Priority Mode Turn On อ่าการโทรเข้านะครับ การแจ้งเตือนต่างๆ ทุกอย่างจะถูกปิดไว้หมดเลยนะครับทำให้เราสามารถโฟกัสกับการเล่นเกมได้อย่างเต็มที่ ส่วนเรื่องของการปรับตั้งค่านะครับ แน่นอนที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปแหละว่าสเปคระดับนี้นะครับ จริงๆ มันไม่ต้องมาคุยเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นแล้ว ยังไงมันลื่นอยู่แล้วนะครับเนี่ย อาร์ โอ วี ปรับได้สุดทุกอย่าง เท่าที่เกมจะอนุญาตให้เราปรับได้นะครับ frame rate ก็ปรับได้ตั้งแต่ระดับสูงเลยนะครับคือ หกสิบ เฟรมนะครับสำหรับ เอส ยี่สิบสาม Ultra ตัวเครื่องเนี่ยนะครับเวลาที่เล่นไปก็ผมลองเล่นนะ จริงๆเกม อาร์ โอ วี เนี่ยผมเล่นมาประมาณต่อเนื่องประมาณชั่วโมงหนึ่งก็หลายเกมอยู่ประมาณสัก หก เกมนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่ได้เสียบสายชาร์จนะ ความร้อนก็ออกมาประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเล่นในห้องแอร์ก็แทบไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เล่นได้ต่อเนื่องยาวนาน frame rate แทบไม่ตกเลยอะเต็มที่ก็แบบลงไป ห้าสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าลื่นนะ แล้วก็การจับสัญญาณ Wi-Fi ก็จับได้เต็มนะครับ เพราะว่าอันนี้เขารองรับ Wi-Fi หก นะ แล้วก็รองรับตัว ห้าจี ด้วยมันสวิตช์สัญญาณได้ค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเล่นเกมอย่าง อาร์ โอ วี สบายหายห่วงนะครับ เล่นได้ลื่นๆเลย ใครชอบเล่น อาร์ โอ วี ก็เล่นด้วยเครื่องนี้ได้นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมอย่าง อาร์ โอ วี นะครับ ผมก็เล่นลง rank ปกติเลย เพื่อนๆสังเกตบริเวณขอบด้านบนให้ดีนะครับ มันจะมีเรื่องของอัตราเฟรมแสดงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ frame rate ทำได้นิ่งๆเลยนะครับ หกสิบ เฟรม จริงๆมันเกินมา หนึ่ง เฟรมด้วย แต่ก็ไม่ได้มีผลต่อการเล่นเกมอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ที่ให้อยากสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของภาครับสัญญาณนะครับ วันนี้ผมเปิด ห้าจี เล่นเลยนะครับ ห้าจี ของ เอ ไอ เอส นะ ก็พบว่าเรื่องของตัวค่า ping นะครับ ถือว่าลงมาอยู่ในเลขสองหลักเนี่ย ขึ้นเขียวๆอย่างเงี้ย ถือว่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบ การใส่ skill อะไรพวกนี้ต่างๆ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับในเรื่องของการเล่นเกมนะ ก็ถือว่าเราเล่นให้ดูแล้วนะว่าการเล่นด้วยการเล่น อาร์ โอ วี แบบปรับสุดเนี่ยเกมลื่นอยู่แล้วนะครับสำหรับ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ ความร้อนก็น้อยนะครับ คือถือว่าผมเปิดเกมเล่นมาก็ระหว่างรอห้องด้วยอะไรด้วยนะครับ มีการดาวน์โหลดพวก patch ด้วย ถือว่าตัวเครื่องสำหรับผมแทบไม่ได้มีความร้อนออกมานะครับ ถือเล่นได้สบายๆ แม้ว่าไม่ได้ใส่เคสด้วยซ้ำนะครับสำหรับฟีเจอร์อย่าง Bypass Charging นะครับ หรือว่าจริงๆ ฟีเจอร์ตัวนี้ชื่ออยู่ในตัวสมาร์ทโฟนก็จะชื่อว่า Pause ยู เอส บี Power Delivery นะครับ ก็คือจะเป็นวิธีการจ่ายพลังงานจากอะแดปเตอร์นะครับ โดยตรง โดยเข้าไปในระบบนะครับ โดยผ่านแบตเตอรี่น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ ก็คือตัวนี้จะรองรับการใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ที่เป็น power delivery นะครับ ที่มีการชาร์จระบบชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งจริงๆเพื่อนๆเข้าไปในช็อปของ Samsung นะครับ แล้วก็ไปเลือกซื้ออะแดปเตอร์ที่เป็น ยี่สิบห้า วัตต์ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้แล้วนะครับสำหรับประโยชน์ของฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ นอกจากทำให้ความร้อนของแบตเตอรี่เนี่ยมันมีน้อยลงแล้วนะครับ มันเป็นการอัดประจุไฟเข้าไปในตัวเครื่องแบบที่ใช้กำลังวัตต์ต่ำใช้กำลังโวลต์ต่ำนะครับทำให้มันถนอมแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ไม่ร้อนแล้วนะครับทำให้อายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็ยาวนานขึ้น อายุการใช้งานของตัวเครื่องก็ยาวนานขึ้นด้วยเพราะเครื่องไม่ได้แบกรับความร้อนมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการใช้งานอื่นได้นะครับ เช่นเอาไว้นำทางก็ได้นะครับ ก็เอาแอปอย่าง Map เนี่ยใส่เข้าไปในส่วนของตัวเกม Launcher ได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดฟีเจอร์ตรงนี้ไว้ แล้วเวลาที่เพื่อนๆกดนำทางนะครับ ก็จะมีการจ่ายไฟอ่อนๆเข้าไปในตัวเครื่องครับ เพื่อให้แบตเตอรี่มันไม่ลดมากจนเกินไป แล้วก็ในขณะเดียวกันเพื่อนๆนำทางไปนะครับ มันก็จะไม่เกิดความร้อนสะสมขึ้นที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ โดยสมาร์ทโฟนที่รองรับฟีเจอร์ Pause ยู เอส บี Power Delivery นะครับ หรือว่าตัว Bypass Charging นะครับ จะประกอบไปด้วย Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม นะครับ เอส ยี่สิบสอง Tab เอส แปด Series ก็รองรับนะครับ Z Flip สี่ Z Fold สี่ นะครับ ก็รองรับ Galaxy เอ สามสาม เอ ห้าสาม เอ เจ็ดสาม เอ็ม สามสาม แล้วก็ เอ สองสาม ก็รองรับฟีเจอร์นี้ด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ก็ใครที่ใช้รุ่นพวกนี้อยู่สามารถเปิดได้นะ ไม่จะเป็นแค่เฉพาะตัว เอ ยี่สิบสาม Ultra เท่านั้นด้วยนะครับ โดยหลักการทำงานของฟีเจอร์ตรงนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นการที่ว่าเราเสียบสายชาร์จปุ๊บ แล้วตัวเครื่องมันก็จะรับไฟจากอะแดปเตอร์โดยตรงนะครับ มันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันจะเป็นการจ่ายไฟไปที่แบตเตอรี่นั่นแหละ แต่ว่าจะแบ่งไปที่แบตเตอรี่ด้วยแบบแต่ว่าจะทำไมสามจะเป็นการจ่ายไฟเข้าไปที่ตัวระบบโดยตรง แล้วก็จะแบ่งไปที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ในส่วนของการชาร์จช้า ซึ่งก็เลยทำให้ ตัวเครื่องนะครับ มันสามารถใช้แบตจากไฟโดยตรงที่เราเสียบชาร์จ แล้วก็ใช้แบตจากแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวการแบตเตอรี่มันก็ถูกชาร์จไปด้วยแบบอ่อนๆนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ อย่างเช่นในการชาร์จไฟเนี่ยนะครับ เสียบอะแดปเตอร์ไปปุ๊บ จากที่ปกติเนี่ย ไฟมันจะชาร์จที่แบตเตอรี่ แล้วเครื่องจะดึง พลังงานจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นเสียบสายชาร์จเข้าไปปุ๊บ ผ่านฟีเจอร์ Pause ยู เอส บี Power Delivery นะครับ ไฟเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่ระบบโดยตรง หนึ่ง ส่วน และอีก หนึ่ง ส่วนเนี่ยจะปล่อยเข้าไปในระบบของตัวแบตเตอรี่ แล้วเครื่องเนี่ยก็จะดึงกำลังไฟจากตัวแบตเตอรี่มาใช้งานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเสียบชาร์จหนึ่งครั้งนะครับ เข้าสู่ สอง ระบบเลย แล้วก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่มีความร้อนน้อยนั่นเอง เพราะว่ามันจ่ายไฟในระดับที่มันอ่อนนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะทดสอบชาร์จไปเล่นไปนะครับ ด้วยตัวฟีเจอร์อย่าง bypass แบตเตอรี่นะครับ เมื่อกี้เล่นมาแล้วหนึ่งเกม ก็เพราะว่ามีความร้อนออกมาอ่อนๆแล้วกันบริเวณตรงหัวด้านบนตรงนี้นะครับ กับบริเวณตรงที่แถวๆตรงที่เป็นใกล้ๆตัวโมดูลกล้องนะครับ มันจะเป็นตำแหน่งของพวกชิปเซตนะครับ ก็ปกตินะที่จะมีความร้อนออกมานะครับ ทีนี้เราเสียบชาร์จด้วย แต่ว่าเปิดตัว บายพาสแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็มาดูแบตเตอรี่กันนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกำลังชาร์จไฟอยู่ เดี๋ยวเล่นเอาอีกรอบหนึ่งอีกเกมหนึ่งนะครับว่า มันเล่นแล้ว มันเป็นยังไงนะครับ แบตเตอรี่มันลดหรือเปล่า หรือว่า มันมีความร้อนเพิ่มขึ้นจากเดิมมากหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ก็ เล่นจนจบเกมไปแล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี ชาร์จไฟไปด้วยนะ แล้วก็แบตเตอรี่ก่อนเล่นจำได้ไหมแบตเราเท่าไหร่แบตเรา เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่เปิดบายพาสแบตเตอรี่ไปแล้ว การใช้งานจริงเป็นอย่างไรนะครับ อ่าเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ นี่นะครับเกมใช้เวลาเล่นประมาณไป ยี่สิบ นาทีนะครับข้างบนนะ แบตเตอรี่จาก เจ็ดสิบเก้า ก็ไม่เพิ่มไม่ลดนะครับ แบตยังคงค้างอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคือ ผมรู้สึกว่า ความร้อนของเครื่องนะครับ เมื่อเทียบกับตอนที่ไม่ได้เสียบชาร์จ ต่างกันไม่มาก ร้อนขึ้นมาจากเดิมนิดเดียวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ เล่นเกมอื่นเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิให้ดูทีหนึ่งว่าความร้อนที่หลังเครื่องเนี่ยออกมาจนถึงมือเราเนี่ยร้อนขึ้นมามากน้อยแค่ไหนส่วนตัวผมนะ ร้อนนิดเดียว คืออย่างเงี้ยเสียบชาร์จไปเล่นไปได้สบายเลย แล้วก็พอเพื่อนๆถอดสายชาร์จปุ๊บ แบตก็ยังคงเหลืออยู่เท่าเดิมพร้อมใช้งานต่อทันทีนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับสำหรับฟีเจอร์อย่าง bypass แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ทีนี้ Samsung เนี่ยเขามีฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งอย่างตัวแบตเตอรี่ bypass นะครับอันนี้เหมาะกับคนที่ ชอบเล่นเกมแล้วก็เล่นเกมค่อนข้างเยอะนะครับ เล่นไปชาร์จไปเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยลดความร้อนออกมาได้นะครับ ซึ่งเราทดสอบให้ดูแล้วนะว่ามันลดได้จริงๆนะครับ ก็ Genshin Impact เหมือนเดิมนะครับ เล่นครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเล่นครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศา จากนั้นเราทำการพักเครื่องให้เครื่องมันเย็นนะครับ แล้วก็เล่นอีกรอบนึง แต่ว่าทีนี้เราเสียบสายชาร์จไว้เลยนะครับ สายชาร์จก็เป็นสายชาร์จตัว พี ดี นี่แหละ แต่ว่าเปิดฟีเจอร์แบตเตอรี่บายพาสไว้นะครับ ผลลัพธ์ก็คือแบตเตอรี่นะครับไม่ลดลงนะ เหมือนกับตอนเล่น อาร์ โอ วี เลยนะครับ แล้วก็ความร้อนจากตัวเครื่องเนี่ยโผล่ขึ้นมาก็เท่ากับตอนที่ไม่ได้เสียบสายชาร์จเลยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟีเจอร์นี้ใช้งานได้จริงและเป็นฟีเจอร์ที่ดีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ซื้อ เอส ยี่สิบสาม Ultra ไปแล้วก็ชาร์จไปเล่นไปนะครับ แนะนำว่าเปิดฟีเจอร์ตรงนี้ไว้เลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเพื่อนๆเล่นเกมผ่านไปครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีเนี่ยแบตเตอรี่ไม่ลดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือความร้อนมันไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากตัวเครื่องมากด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม พับจี นะครับ การปรับตั้งค่าเนี่ยเราได้กราฟิกระดับ เอช ดี อาร์ นะครับ แล้วก็ frame rate ระดับ Extreme นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดูเนี่ย คือเป็นเรื่องของตัวช่วยในการเล่นเกมนะครับ เวลาที่เราจะต้องการใช้ตัวช่วยตรงนี้นะครับ เราสามารถจากหน้าจอในเกมนะครับ เพื่อนๆปัดหน้าจอจากทางด้านซ้ายมือมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวช่วยต่างๆ ขึ้นมาเป็นตัวเกม plugin ที่เราดาวน์โหลดไว้นั่นนะครับ อย่างแรกเลยที่มีประโยชน์มากๆคือ Aim Assist นะครับ อันเนี้ยเหมาะกับเกมอย่างพวก พับจี Free Fire Call of Duty เกมยิงๆทั้งหลายแหล่นะครับ จะช่วยได้เยอะ ตรงนี้มันจะเป็น ตัว ตัวช่วยในการเล็งนะครับ ลักษณะมันคล้ายๆกับว่าเรามีปืนอะไรก็ได้ แต่ว่าตัวช่วยมันจะเหมือนเรามีปืน red dot โผล่มาให้ตลอดเวลานะครับ เราสามารถปรับตั้งค่าได้นะว่าอยากจะให้มันเป็นการแสดงผลแบบไหน เป็นแบบจุด sizing ประมาณไหนเล็กใหญ่นะครับ เลือกได้หมดเลย หรือว่าอยากได้เป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ ผมก็จะเลือกแบบนี้แล้วกันเพราะว่า น่าจะเป็นไซส์ที่ใกล้เคียงกับ Red Dot แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีได้ผมเลือกเป็นสีแดงนะครับ จะตั้งให้มันแสดงก็ได้ไม่แสดงก็ได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราลองกระโดดลงไปดูว่าเวลาที่เล่นมันเป็นยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว Performance C นะครับมันจะแสดงผลด้านบน เพื่อนๆจะเห็นว่า frame rate ตอนนี้วิ่งอยู่เท่าไหร่นะครับ ซี พี ยู ทำงานเป็นยังไงนะครับตอนนี้อยู่ในระดับปกติอยู่นะ จี พี ยู ทำงานไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับความร้อนของตัวเครื่องตอนนี้สามสิบแปดองศานะครับแล้วก็ตัว แรม อันนี้ใช้ใช้แรมอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเพียงพอเพราะตัวนี้ก็แค่แรมแปดเองนะครับอ่าอันนี้นะครับผมได้ปืนมาแล้วเดี๋ยวลองให้ดูนะครับอย่างปืนตัวอูซี่ที่ผมได้มาเนี่ยมันยังไม่มีพวกตัวช่วยเล็งนะครับแต่ว่าพอเราเล็งปุ๊บเห็นไหมเพื่อนๆเห็นตรงจุดแดงๆป่ะเออเนี่ยเราสามารถ ทำให้มันยิงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองดูที่มีใครอุ้ย ลองดูซิว่าจะมีใครโผล่มาไหมนะครับเดี๋ยวเราลองยิงดูว่าอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง นี่นะครับเราก็ทำให้ไอ้วงตรงนี้นะครับมันอยู่ตรงกึ่งกลางศัตรูเราก็ยิงได้เลยนะครับเหมือนมี red dot เลยผมว่าอันเนี้ยช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะมากประสบการณ์การเล่นนะครับลื่นไหลนะการตอบสนองการทัชหน้าจออันนี้ไม่ใช่ปัญหาของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยนะครับก็ถือว่าเขาทำได้ดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นมือถือเรือธงด้วยแหละสเปคก็เร็วแรงนะครับ Snapdragon แปด Gen สอง for Galaxy นะครับนี่คือแรงที่สุดบนโลก Android นะตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับส่วนเรื่องอุณหภูมิความร้อนนะครับ สามสิบแปด องศาถามผมเนี่ยจับถืออยู่ตรงนี้อุณหภูมิที่ที่ที่แอปเขาวัดได้คือสามสิบแปดแต่ว่าตอนที่ผมถือไม่ได้รู้สึกว่ามันร้อนอะไรมากมายนักนะครับก็ ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติเพราะว่าเล่นห้องแอร์ด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับก็ ตอนนี้เล่นห้องแอร์เปิดแอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้านะครับก็ถือว่า คุมอุณหภูมิเครื่องได้ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Ultra นะครับ สำหรับเกมอย่าง Genshin Impact เนี่ยนะครับผมก็เปรียบเทียบให้ดูเลยละกันระหว่าง iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับทั้งสองรุ่นนี้เอาจริง มันเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับได้ปรับเฟรมลง frame rate อะไรพวกนี้ก็ปรับ frame rate สูงที่คนปกติเล่นกันคือ หกสิบ เฟรมเนี่ยปรับได้เหมือนกันทั้งคู่แต่ว่าตัว iPhone สิบสี่ Pro Max เนี่ยนะครับเขาจะพิเศษกว่าหน่อยตรงที่เขาสามารถปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้สำหรับเรื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบน iPhone สิบสี่ Pro Max ที่เกม Genshin Impact สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับมันมีเหตุผลเพราะว่า Developer นะครับของทาง Genshin Impact เองนะครับได้ไปปรับให้ตัวเกมมันรองรับฟังก์ชันตรงนี้นะครับในขณะที่เขาไม่ได้ปรับให้ Genshin Impact บน Android นะครับสามารถปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหาของตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra นะเพราะผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า Developer ของเกม Genshin Impact นะครับเขาปล่อยอัปเดตมาให้ Genshin Impact สามารถเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมบนแอปเวอร์ชัน Android ได้เนี่ยสมาร์ทโฟนอย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra สามารถเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้อย่างแน่นอนนะครับอุณหภูมิที่ตัวเครื่องนะครับหลังจากที่เล่นไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับทั้งสองรุ่นนะครับทั้ง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra แล้วก็ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับผมวัดอุณหภูมิด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิเนี่ย ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกันนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม องศานะครับ ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิที่รับได้นะครับสำหรับการเล่นเกมนะ ก็ใครที่เล่นเกมก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าโทรศัพท์มันจะมีความร้อนขึ้นมาประมาณนึง แต่ว่าร้อนประมาณสัก สี่สิบ กว่าองศาเนี่ย สี่สิบสอง สี่สิบสาม องศาเนี่ย ไม่ได้ทำให้ตัว ซี พี ยู มันลดความเร็วลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ยังคงเล่นเกมได้ยังลื่นไหลอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการใส่เคสด้วยก็ผมคิดว่าความร้อนก็อาจจะมาไม่ถึงมือเพื่อนๆด้วยซ้ำไปนะครับกับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่บอกไปว่าเรื่องของดีไซน์มันมีผลต่อการเล่นเกมจริงๆ ก็คือตัวกรอบตัวเครื่องของ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับด้วยความที่กรอบมันเป็นแบบมนเนาะเวลาที่เราจับถือตัวเครื่องไปมันก็จะเป็นภาระกับนิ้วมือน้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับที่ขอบมันค่อนข้างเหลี่ยมนะครับแม้ว่าขอบของ สิบสี่ Pro Max เนี่ยเอาจริงๆถ้าเทียบกับอย่างตอน สิบสอง Pro Max หรือว่าตอน สิบสาม Pro Max เนี่ยขอบเขาก็เรียกได้ว่าลบเหลี่ยมมาดีประมาณนึงแล้ว แต่มันก็ยังคงทำให้นิ้วเราเป็นรอยได้อยู่นะครับเนี่ยอย่างนิ้วผมตรงนี้เห็นปะก็จะแบบว่ามีมีรอยขึ้นมาเป็นรอยแดงๆขึ้นมาเลยนะครับจากการที่ถือเครื่องเล่นปกตินี่แหละ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน จุดเด่นนะครับที่ทำให้ เอ ยี่สิบสาม Ultra ในมุมผมนะถ้าซื้อมาเล่นเกมก็เรื่องของประสบการณ์เล่นเกมมันก็จะให้ประสบการณ์เล่นเกมที่ดีกว่าฝั่ง iOS นิดหนึ่งนะครับประมาณเล็กน้อยนะครับประมาณนี้นะสำหรับเกมอย่าง Genshin Impact ครับ
สรุปภาพรวมนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ในแง่ของการเอามาเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนเป็นหลักเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ไหมก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์สมกับที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงแล้วกันนะครับ เรื่องของสเปคแรงนะครับดีไซน์ออกมา support การเล่นเกม และมีพวกซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ Samsung ทำขึ้นมาเพื่อ support การเล่นเกม อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขา ตอบสนองในการเล่นเกมได้ดีกว่า iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับในเรื่องของตัวตัวช่วยที่เขาให้มาต่างๆ พวกเกม plug-in นะครับ Game Booster พวกนี้มันช่วยในเรื่องการเล่นเกมได้จริงๆ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่บายพาสอันนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะครับในเรื่องของการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานระยะสั้น ก็คือตอนที่เราชาร์จไปเล่นไปเนี่ยความร้อนขึ้นมาที่ตัวเครื่องน้อยนะครับระยะยาวคือแบตเตอรี่มันก็ถูกถนอมไว้นะครับเวลาที่เราเล่นเกมแล้วก็เสียบสายชาร์จไปด้วยมันก็จะมีการบายพาสนะครับยิงไฟเข้าตัวเครื่อง โดยที่ผ่านแบตเตอรี่น้อยมากนะครับทำให้โอกาสที่เล่นไปแล้วแบตมันจะเสื่อมก็จะน้อยลงด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าใครที่อยากได้มือถือดีๆ สักเครื่องนะครับในเรื่องของการเล่นเกมรวมถึงด้านอื่นด้วยนะเรื่องกล้องก็สุดยอดเรื่องของการรับชมภาพยนตร์ต่างๆ การใช้งานต่างๆ ถือว่าโอเคมากๆสำหรับ เอส ยี่สิบสาม Ultra เครื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าคุ้มราคาแล้วกันนะครับกับค่าตัวที่เพื่อนๆจ่ายให้เขาไปนะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra เครื่องนี้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ เอส ยี่สิบสาม Ultra เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ